ในคลิปนี้มาเล่าเรื่องประวัติพระนันทะนะครับ ผู้เคยหลงไหลในสาวงามสุดท้ายบรรลุเป็นพระอรหันต์ครับ พระนันทะตามประวัติท่านเป็นน้องต่างมารดาของพระพุทธเจ้านะครับ ก็คือแม่ของพระพุทธเจ้าเป็นพี่สาวของแม่พระนันทะครับ แม่พระพุทธเจ้าคือพระนางสิริมหามายานะครับ ส่วนแม่พระนันทะคือพระนางประชาบดีโคตมีครับ เนื้อเรื่องของพระนันทะจะอยู่ในช่วงที่พระพุทธเจ้ากลับมาโปรดพระญาตินะครับ ในวันที่สามเป็นงานแต่งงานของท่านนันทะ ตอนนั้นยังไม่ได้บวชนะครับ เป็นงานแต่งงานของท่านนันทะกับนางชลบทกัลยาณีครับ ในงานแต่งงานนะครับก็มีการทำบุญด้วยนะครับ มีการถวายภัตตาหารนะครับ เมื่อพระพุทธเจ้าท่านเสวยเสร็จ ท่านก็ได้นำบาตรให้ท่านนันทะถือนะครับ และก็เดินไป ท่านนันทะก็เดินตามนะครับกะจะเอาบาตรคืน แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่รับเสียทีนะครับ นางชลบทกัลยาณีก็ตะโกนเรียกท่านนันทะบอกว่าให้รีบกลับมา แต่สุดท้ายก็ไม่ได้กลับมานะครับ พระพุทธเจ้าก็พาเข้าไป แล้วก็ถามว่าเธอจะบวชหรือไม่ ด้วยความเกรงใจท่านนันทะก็ตอบว่าบวชนะครับ แล้วก็ยอมบวชโดยที่ไม่เต็มใจครับ ต่อมาเมื่อพระนันทะบวชไม่นานนะครับ ท่านก็บ่นบอกว่าอยากสึกแล้วนะครับ อยากคืนสิกขาลาเพศแล้วนะครับ ภิกษุทั้งหลายก็นำเรื่องนี้ไปทูลพระพุทธเจ้าครับ พระพุทธเจ้าก็ได้ให้พระนันทะเข้าไปพบนะครับ แล้วก็สอบถามว่าเธออยากสึกจริงหรือไม่นะครับ พระนันทะก็บอกว่าอยากสึก อยากสึกเพราะเหตุอะไร พระนันทะก็บอกว่าท่านคิดถึงภรรยานะครับ นางชลบทกัลยาณีที่เคยบอกว่าให้รีบกลับมาครับ จากนั้นพระพุทธเจ้านะครับ ได้จับแขนพระนันทะนะครับ แล้วก็ใช้ฤทธิ์นะครับ พาขึ้นไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับ เมื่อขึ้นไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วนะครับ พบกับนางฟ้านางอัปสรห้าร้อยนางนะครับ สวยงามมากนะครับ พระพุทธเจ้าก็ถามว่านางชนบทกัลยาณีภรรยาของท่านนะเทียบกับนางอัปสรใครสวยกว่ากันนะครับ และนี่คือประโยคเด็ดนะครับ พระนันทะบอกว่าถ้าเทียบกันแล้วนางชลบทกัลยาณีเปรียบเหมือนลิงที่โดนไฟไหม้จมูกแหว่งหูแหว่งนะครับ เทียบไม่ได้แม้แต่เสี้ยวเดียวของนางอัปสรเลยนะครับ จากนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้รับรองพระนันทะนะครับ บอกว่าถ้าเธอตั้งใจบวชประพฤติพรหมจรรย์ เธอจะได้นางอัปสรนี้ทั้งหมดครับ หลังจากนั้นเมื่อลงจากสวรรค์มาไม่นานนะครับ ก็มีภิกษุมาล้อเลียนพระนันทะนะครับ ว่าบวชเพราะอยากได้เมียบ้าง บวชเพราะอยากได้นางฟ้าบ้าง บวชเพราะรับจ้างบ้างนะครับ พระนันทะก็เลยปลีกวิเวกไปแล้วก็บำเพ็ญเพียรสุดท้ายบรรลุเป็นพระอรหันต์ครับ เมื่อพระนันทะบรรลุแล้วนะครับ ชาติต่อไปไม่มีแล้วนะครับ ดังนั้นการรับรองของพระพุทธเจ้าเรื่องนางอัปสรเป็นอันจบลงครับ